โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้เหมือนเดิมนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับยังถือว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวครับสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ 3 คู่เหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลา 3 ทุ่มกันก่อนครับลีกเอิงของฝรั่งเศสสตราบูกทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับทรัวสตราบูกมีอยู่ 11 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เปแอสเชมา 1-2 นะครับตัวหลักๆชุดนี้แนวรุกนำโดยฮาบิบเดียโลอาเดรียนโทมัสสันนะครับหน้าเป้าเป็นเควินกามาโรกองหน้าตัวเก่าเจอกับทรัว 15 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอน้องมา 0-0 นะครับแนวรุกนำโดยโรนี่โลเปสวิลสันโอเดอร์แบร์ครับรวมไปถึงเรโนรีมานะครับลงยืนหน้าเป้าฤดูกาลที่แล้วเจอกันกินกันไม่ลงครับเสมอกัน 1-1 ทั้ง 2 เกมก่อนเกมเขายกให้สตราบูกเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆฟอร์มภาพรวมฤดูกาลนี้สตราบูกไม่ดีครับเอาง่ายๆแย่ทั้งคู่นะครับไม่ชนะมา 6 เกมติดแต่ว่าทัวร์ก็ย่ำแย่ครับไม่ชนะมา 8 นัดติดต่อกันในลีกเหมือนกันนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับผมพิจารณาดูแล้วเนี่ยซาบูกถ้าจะกลับมาถ้าจะหนีตกชั้นเกมแบบนี้ต้องเก็บ 3 แต้มเท่านั้นนะครับผมว่าเควินกามาโร่น่าจะเก๋าพอที่จะพาทีมเอาตัวรอดเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเชียร์สตราบูกไปนะครับ คู่ถัดมาครับไปที่เวลา 5 ทุ่มลิวจะเปิดบ้านเจอกับแรงลิว 29 แต้มเกมล่าสุดบุกไปชนะแกรกมองฟุตมา 2-0 นะครับแนวรุกนำโดยเรมี่กาเบล่าทิโมธีเวอาครับข้างหน้าเป็นโจนาธานเดวิดหัวหอกชาวแคนาดานะครับเจอกับแรง 20 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะแรนมา 3-1 แนวรุกนำโดยอเล็กซิสฟิลิปมีอาเบอร์เซเนลี่นะครับข้างหน้าเป็นโฟลาลินบาโลกันครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันชนะด้วยสกอร์ 2-1 นะครับก่อนเกมเขายกให้ลิวเป็นต่อครับจะว่าไปฟอร์มดีทั้งคู่นะครับลิวชนะมา 2 เกมติดส่วนแรงก็เหนียวแน่นไม่แพ้มา 8 นัดติดต่อกันครับอย่างไรก็ตามครับผมมองว่าลิวเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งยิ่งมีโจนาธานเดวิดมาช่วยทีมด้วยครับเกมแบบนี้วัดใจลิวครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเชียร์ลิวนะครับปิดท้ายที่เวลาตี 3 ตรงครับแรนส์จะเปิดบ้านเจอกับนีสแรน31 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้แรงมา 1-3 นะครับแนวรุกนำโดยมาตังเตนีเย่อามีนกุยรี่นะครับข้างหน้าเป็นอาโนคาลิมูเอนโดกองหน้าดาวรุ่งเจอกับนีส 21 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอลองมา 0-0 นะครับแนวรุกนำโดยนิโคลัสเปเป้รอสบาร์คลีย์ครับข้างหน้าเป็นแกตองลาบอเด้ครับคืนนี้จะลงสนามเจอทีมเก่าด้วยครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันนี่นีสก็บุกชนะ 2-1 นะครับก่อนเกมเขายกให้แรนเป็นต่อเอาง่ายๆถ้าดูสถานการณ์ภาพรวมแรนดีกว่าแน่ครับในฤดูกาลนี้ครับแต่ว่านีสก็เหนียวแน่นนะครับไม่แพ้มา 7 เกมติดต่อกันในลีกเอิงครับผมว่ามีเปเป้บาร์คลีย์เป็นตัวทีเด็ดด้วยเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมวัดใจนีสครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุป 3 ทีมครับชอบไปที่สตราบูกลิวและนีสครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงหนังบิ๊กแมชขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย